บ่ได้หอบหมู่เนาะ มีแต่หมู่หอบเนาะ บ่ปวดใส่จักหม่องเลยบ่ คือเก่งแท้
กินข้าวแล้วบ่ แซ่บบ่ กินแซ่บอยู่บ่ กินข้าวกับบักม่วง
แซ่บบ่
แซ่บบ่ แซ่บอยู่บ่ บักม่วงหน่วยหนึ่งพุ้นบ่ <laughs> มีไข้อยู่บ่บัดนี้ คิงฮ้อนบ่ <laughs> กินนมเปรี้ยว หาซื้ออันน้ำลูกพรุนบ่มี บ้านเฮาบ่มีน้ำลูกพรุน ต้องไปอำนาจ ต้องไปอำนาจคักๆ หรือว่าร้านขายยามีอยู่บ่ฮึ
น้ำลูกพรุนเหรอ
เออ น้ำลูกพรุนน่ะลูก เพราะว่าให้แกกินอย่างอื่นไม่ได้ไง แกอายุเยอะแล้ว เยี่ยวเพิ่นออกดีอยู่ติ เหตุผลที่ไม่ได้ขึ้นไลฟ์สดนะคะ ขอดูผู้หญิงคนนี้ให้ถึงที่สุดก่อนนะจ๊ะทุกคน อีกไม่นาน ถ้าเมื่อไหร่ผู้หญิงคนนี้กลับมาแข็งแรงนะคะ นั่งได้ เดินได้นิดนึงก็ยังดีนะคะ จะกลับมาไลฟ์สดอีกครั้งนะคะ แต่ตอนนี้ขอดูผู้หญิงคนนี้ก่อน ขอดูแลผู้หญิงคนนี้ให้ถึงที่สุดก่อนนะคะ ขอดูแล มีเวลา ขอเวลาให้ผู้หญิงคนนี้ก่อนนะคะ ตอนนี้ก็ แม่ก็เบานิดนึงนะคะ เพราะมีลูกสาวมาช่วยเนาะ แต่พรุ่งนี้เขาบอกเขาต้องกลับไปทำงาน แต่ก็ยังมีอีกคนหนึ่ง คนนี้คนกลางนะคะ ลูกสาวคนนี้คนกลางค่ะ คนนี้คนกลางก็ช่วยดูแลแม่ยายได้หน่อย คนเนี้ยเขาเลี้ยงมากับมือเลยนะคะ คนเนี้ย
เอาเพิ่นก็หา
<laughs> วันนี้เด็กพูดมีเสียงนิดนึงนะ เมื่อวานไม่มีเสียง เมื่อคืนนี้นอนเหงื่อออกเต็มตัวเลย
อืม
ผู้ใด ผู้ใด เพิ่นเว้าถึงผู้ใด
เว้าพื้นแม่
อีหยังวะ ที่แท้เว้าพื้นเฮาบ่นี่
เว้าพื้นแม่ว่าแม่ว่าลาว
เออ
ว่าแต่เฮาเว้าดู ไปเจ้าของจับกล้องขึ้นแล้วก็เว้าอยู่แต่ผู้เดียว ลาวว่า
อ๋อ
ดึกดื่นมาได้ก็เว้าผู้เดียว
เออ
ว่าแต่กูเว้าดู กูเว้าเล็กน้อยแน่ก็ว่ากูเว้าว่ากูบ่นอน เออ
ที่แท้นินทาเฮาบ่ซั่น เออ
คือจั่งอัน คันแม่นนี่ก็แม่นสิหลงทีบนะ คืออยากเว้าก็สิเว้า คือพ้อคนใดอยากเว้าก็สิเว้า
เว้าบ่ออกเลย กินน้ำ กินน้ำก็กินได้ กินน้ำก็กินน้ำ กินน้ำแล้วมันบ่ออก กินไปเลย เพราะว่ามันกินน้ำเดียว เอาหนึ่งแล้วก็
เป็นหมอดูแล้วยังต้องเป็นหมอเดาอีกเลยนะ
ว่า
ต้องเดาว่าลาวเว้าหยังนี่
เว้าฟังนี่ฟังบ่รู้เรื่องบ่
ฟังบ่ฮู้เรื่องใด ลาวเว้าจับต้นชนปลายบ่ได้ ลาวเอาเรื่องหนึ่งมาใส่เรื่องหนึ่ง
กูก็มานอนนำ เขาก็หา
ให้ไผ ให้
ให้แม่
เออ เรื่องหนึ่งไปใส่อีกเรื่องหนึ่ง เธอไปใส่อีกเรื่องหนึ่งอีกเฉยเลย มันเว้า สรุปแล้วก็ว่า สรุปแล้วมันลงก็ว่าจ่มดู เว้าก็บ่มีเสียงดอก เว้าก็อยู่นำคอ คอก็แห้ง กินน้ำก็บ่ได้ มันจะมาลงว่ากูจ่มดู เขาว่า เอาไป
นั่นแหละ แรกๆ มันมาอยู่นะ แรกๆ ที่มาอยู่นะ เฮาก็ยังนั่นอยู่เนาะ มันง่วงนะ
ก็สิคือ
มันก็มีบ้าง ก็มีบ้าง แต่พอเฮารู้จักแล้ว อันนี้เข้าท่าแล้ว เข้าทางแล้วเนี่ย เฮาก็บ่ได้ บางเทื่อเฮาก็อยากเว้าแน่เนาะ จะดื้อติล่ะนะ แต่หังเว้าแฮงนะ มันก็ว่าเฮาเว้า เฮาฮ้ายนี่เงี้ย บัดนี้ก็เลยฮู้แล้ว อ๋อ เพิ่นได้ยินอยู่ บ่ต้องเว้าแฮงก็ได้นะ
อยากกินต้มกุ้งใหญ่ว่าซั่น
บ่
บ่ทันได้กินต้มกุ้งใหญ่
อยากกินบ่
แม่น กินจักโลต้มสดพุ่นน่ะ
สิกินอยู่บ่ สิไปตลาดซื้อให้ ถามมันก็น่าสิกินอยู่บ่
กินแล้วบอกอยู่
ต้มกุ้งบ่ กินต้มกุ้งใส่เกลือบ่
มันสิเว้าซ่าไปแต่เจ้าของ
สิกินต้มกุ้งใส่เกลือนั่นบ่ ต้มกุ้งใส่เกลือ ที่เคยกินนั่นบ่ อยากกินบ่
อยากกินต้มกุ้งใหญ่แบบเคยกินบ่ ต้มใส่เกลือบ่
กุ้งนั่นแหม อยากแบบนั้นบ่ อยากบ่ สิได้ไปซื้อให้มื้อแลงนี่ ซื้อตลาดมีอยู่เด้ โตบักใหญ่หนึ่ง
กุ้งใหญ่ ต้มใส่กระท้อน อยากอยู่แล้ว บ่ทันกินต้มกุ้งใหญ่
ฮะ ก็นั่นแล้ว นั่นมันยำบ่แหลกนี่แหล้ว
ฟักเอา
ว่าสิยำบ่แหลกนี่แหละ ก็เลยบ่ซื้อให้
ต้มใส่ข้าวหั่นเป็นส่วนน้อยๆ น้อยๆ น้อยๆ เฮ็ดคือจั่งฟักเอาก็ได้แม่ เฮ็ดเป็นกุ้งสับก็ได้
เดี๋ยวมื้อแลงสิไปซื้อให้ มื้อแลงสิไปซื้อให้ อย่าเช็ดหลายตานั่นเด้ ก็สิเจ็บตาเด้ เอาเช็ดหลาย นั่น
เพิ่นสิไปซื้อมาให้กินมื้อแลง อยากเนื้อย่างพร้อม โอ้ย อย่ามากินพร้อมกันเด้
<laughs> เนื้อย่างที่มื้อนั้นเขาเฮ็ดสู่กินนั่นบ่
ยำบ่แหลก
ยำบ่แหลก หังยาก เออ โอ้ ยากบ่
เอามาฟักกันแล้ว เอา
เออ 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 เออ
ปลาสุกรส เออ
เดี๋ยวสิไปซื้อให้ มื้อแลงสิไปซื้อให้ สิไปซื้อให้มื้อแลง อุ๊ย คือแลบลิ้นได้ละ <laughs> เลียปาก เลียปากไว้รอขนาดนั้นบ่ ปื๊ดโต อยากอยู่แล้วกุ้ง เคยกินเด้ เพิ่นเคยกินเด้ แต่กี้เพิ่นบ่กิน เพิ่นว่ามันผิดก้นเพิ่นแต่กี้ ที่เพิ่นมีก้นออกมานั่น มดลูกเพิ่น เดี๋ยวนี้มดลูกเพิ่นบ่ออกมา เห็นบ่ มดลูกเข้าไปแล้วเด้ มดลูกบ่ออกมาแล้ว มดลูกอยู่ๆก็หดเข้าไป
มดลูกหมดอายุบ่
มดลูกหมดอายุหดเข้าไปเอง
มดลูกย้อนเราบ่ค่อยได้ย่าง บ่ย่าง
แค่นี้กันนะคะ นี่คือสาเหตุที่ไม่ได้ขึ้นไลฟ์สดนะคะ ขอเวลาทั้งหมดให้ผู้หญิงคนนี้ก่อนนะคะ ทุกท่านเนาะ ขอบคุณทุกท่านที่แวะเข้ามาให้กำลังใจด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ ไว้เจอกันนะคะ สวัสดีค่ะ